บอกเลยค่ะว่าเหนียว สุดๆนี่ ทั้งเหนียวทั้งเด้งทั้งนุ่มเลยล่ะค่ะ รับรองค่ะว่าไม่ฝืดคอแน่นอน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็จะพามาทำไก่เด้ง สูตรไก่เด้งทำยังไงให้เหนียวนุ่ม ไม่เละไม่ยุ่ย แล้วก็ที่สำคัญไม่กระด้างด้วยค่ะ ไก่ค่ะอุ๋ยจะใช้เป็นไก่สับหนึ่งกิโลเบกกิ้งโซดาค่ะสองช้อนชาใส่ไปเลยค่ะ และเติมน้ำค่ะประมาณครึ่งถ้วยตวง ประมาณนี้เลยนะ แล้วเราคนค่ะ ให้ละลาย ประมาณสักครึ่งถ้วยตวงนะน้ำ ประมาณนี้ค่ะ เมื่อไก่เรานำมาทำไก่เด้งแล้ว กลับไปแช่หนึ่งกิโลจะได้ประมาณหนึ่งโลสี่ขีดถึงห้าขีดค่ะ ให้เราคนค่ะน้ำกับเบกกิ้งโซดานะ นี่เบกกิ้งโซดาสองช้อนชา แล้วก็น้ำประมาณครึ่งถ้วยตวง แล้วเราก็ใส่ลงไปในเนื้อไก่ของเราเลยค่ะ แล้วเราก็คนค่ะ ให้เขาเข้ากันนะ เราจะใช้ไก่บดทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ นี่คนให้เข้ากัน เห็นไหม หลังจากที่เราคนเมื่อกี้เป็นน้ำนะ ตอนนี้คือเขาเริ่มที่จะแห้งแล้ว นี่ค่ะ แล้วเราพักไว้ก่อนเลยนะ ยี่สิบนาที พักไว้แบบนี้เลยค่ะ ยี่สิบนาที ช่วงที่เรารอพักเนื้อไก่ของเราค่ะ เราก็มาทำส่วนของน้ำเลยค่ะ อุ๋ยจะใช้เป็นเกลือค่ะ สองช้อนชานะ เกลือก็จะหมดแล้วเนี่ย นี่ค่ะ ใส่เกลือไปสักสองช้อนชา แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ผงปรุงรส รสไก่ลงไปเลยค่ะ สองช้อน น้ำตาลทราย หนึ่งช้อน ขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็มาเติมน้ำลงไปค่ะ รอบนี้เราจะใส่น้ำประมาณนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ แล้วคนเลยค่ะ ให้ส่วนผสมละลาย นี่ค่ะ เมื่อละลายดีแล้ว ไก่เราก็หมักทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบนาทีเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเทส่วนผสมของน้ำที่เราคนไว้เนี่ยค่ะ ลงไปเลย เราก็เคล้าค่ะ ส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะค่ะ เมื่อเราคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วค่ะ เราจะมาใส่แป้งข้าวโพดค่ะ แป้งข้าวโพดจะทำให้เนื้อไก่ของเราค่ะ เหนียว สี่ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกสักหนึ่งรอบ ให้แป้งนะส่วนผสมเข้ากันเลยค่ะ เราคนนี่ก็คือเหนียวหนืดแล้วเนี่ยค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วตามด้วยน้ำมันค่ะ ใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันรำข้าวได้เลยค่ะ ก็จะใส่ประมาณสองช้อนนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ เราจะได้ประมาณนี้แล้วนะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เราเตรียมเครื่องบดสับเลยค่ะ แบบนี้ แล้วใส่ไก่ค่ะ ลงไปปั่นเลยค่ะ เครื่องใหญ่ก็ปั่นได้ครั้งเดียวนะ ถ้าใครเครื่องเล็กก็อาจจะปั่นสองรอบ หรือว่าทำเก็บไว้มันค่อนข้างที่สะดวกนะคะ มันจะทำให้รสชาติของไก่เวลาเราทำเมนูอาหารต่างๆ คือดีค่ะ ไม่ว่าจะทำแกงจืดหรือไก่ทอด ไก่กระเทียมได้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาแล้วปั่นเลยค่ะอุ๋ยก็จะปั่นหยุดปั่นหยุดประมาณสามนาทีค่ะนี่เลยค่ะ ไก่เด้งของอุ๋ยเป็นไงล่ะ บอกเลยค่ะว่าเหนียว เหนียวมาก แล้วก็เด้งสุดๆเลยค่ะ แค่ถอดนี่ยังถอดยากเลยเพราะมันเหนียวมาก เห็นไหม เหนียวมากเลยค่ะ แล้วเอามาชั่งจะได้ประมาณสักโลครึ่งโดยเฉลี่ยนะ เดี๋ยวอุ๋ยจะเทออกมาให้เห็นเนาะในกระมังเดิม เออบอกเลยค่ะว่าเหนียวสุดๆนี่ ทั้งเหนียวทั้งเด้งทั้งนุ่มเลยล่ะค่ะ รับรองค่ะว่าไม่ฝืดคอแน่นอน แล้วเดี๋ยวเราก็จะแพ็คค่ะ เก็บเลย นี่ค่ะอุ๋ยก็จะแบ่งไว้นะ นี่เลย ครึ่งกิโล แช่ช่องฟรีซไปเลยค่ะ เก็บไว้ใช้ได้นานเลยค่ะ ส่วนอีกหนึ่งชามที่อุ๋ยใส่ชามนี้ไว้ เดี๋ยวเราจะไปทำไก่กระเทียมกันค่ะ นี่เลย ว้าว น่ากินถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ